ครับก็ครับสวัสดีนะครับผมกมลพงศ์สงวนตระกูลนะครับประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นครับ โอ้จริงๆต้องบอกเรื่องขยะเนี่ยแบบสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าจะมีปัญหามากๆในหลายๆเมืองนะครับที่พอเมืองโตเนี่ยก็จะมีปัญหาตามมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาสังคมนะครับปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ยเมืองโตเนี่ยจะมีปัญหาขยะเยอะซึ่งถ้าจัดการไม่ดีวางแผนไม่ดีตรงนี้ ถึงแม้เมืองจะโตแต่ว่าคนที่อยู่ในเมืองก็จะไม่ไม่มีความสุขเป็นเมืองที่ไม่น่าอยู่ครับถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญมาก คือจริงๆหอการค้าเนี่ยนอกจากเรื่องของเศรษฐกิจการค้าการลงทุนแล้วนะครับเราก็ยังมองเรื่องสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องขยะเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับเพราะอย่างที่บอกครับว่าจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่ จี ดี พี โตแต่คนในเมืองไม่มีความสุขเมืองไม่น่าอยู่และเกิดปัญหามลพิษนะครับทางหอการค้าเองเราก็ร่วมกับภาคเอกชนทางภาครัฐแล้วก็เอกชนทุกคนเนี่ยที่อยากจะร่วมกันแก้ปัญหาตรงนี้ครับจริงๆอีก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 หน้าที่หนึ่งนะครับก็ อยู่ที่โตโยต้าขอนแก่นครับก็เป็นบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับที่เราคิดว่าเรื่องปัญหาขยะเนี่ยมีเรียกว่ามีผลกระทบมากเพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นคนที่ก่อขยะด้วยแล้วก็มีในส่วนที่เป็นขยะอันตรายด้วยเช่นทางน้ำมันนะครับน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันรถยนต์ที่ออกมาจากการซ่อมบำรุงต่างๆนะครับซึ่งทางเราเนี่ยก็ ในมุมหนึ่งนะครับเราก็มีเรื่องของการทำ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับการจัดเก็บพวกของเสียที่ออกมาจากการบำรุงรักษารถยนต์อันนี้ในมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งคือขยะทั่วไปนะครับเราก็พยายามสร้างจิตสำนึกให้กับพนักงานนะครับว่าการที่จะ ทิ้งอะไรเนี่ยต้องคิดต้องแยกนะครับเรามีการเทรนนิ่งที่อยู่ในองค์กรฮะแยกเป็นขยะสดขยะรีไซเคิลขยะอันตรายนะครับ แล้วก็พยายามดีลกับทางภาครัฐครับว่าทำไปแล้วเนี่ยจะไปจัดเก็บแบบไหนอย่างไรอย่างเช่นขยะสดตอนนี้เราก็กำลังทดลองเรื่องของการทำปุ๋ยทำน้ำหมักอะไรต่างๆนะครับแล้วก็แจกจ่ายให้กับพนักงานหรือว่าลูกค้าเนี่ยนำไปใช้ในการที่จะทำเกษตรกรรมนะครับในขยะรีไซเคิลนะครับเราก็พยายามแยกนะครับแล้วก็มีการจัดจำหน่ายก็กลับมาเป็นรายได้ให้กับเรียกว่าเป็นกองทุนให้กับพนักงานด้วยนะครับส่วนตอนนี้ที่กำลังทำอีกอันนึงคือพอดีมีบริษัทของเพื่อนฮะ ที พี บี ไอ เนี่ยทำโครงการวนนะครับซึ่งซึ่งขยะเป็นขยะพลาสติกซึ่งขยะพลาสติกเนี่ยซาเล้งเขาเขาไม่รับนะครับแต่พลาสติกที่ยืดได้เนี่ยนะครับเอาหัวนิ้วนิ้วโป้งเนี่ยยืดไปเนี่ยยืดได้พวกนี้สามารถรีไซเคิลได้เช่น ถุงถุงแกงนะครับ ถุงใส่แพมเพิร์สลูกชายอย่างเงี้ยฮะเราก็พยายามที่จะรณรงค์ให้พนักงานเนี่ยเก็บมีความรู้แยกนะครับแล้วก็โตโยต้าขอนแก่นเองก็จะเป็นจุดที่รับพลาสติกเหล่านี้ฮะแล้วเดี๋ยวเราจะพยายามแพ็คแล้วก็ส่งไปโรงงานรีไซเคิลที่กรุงเทพก็คิดว่าต้องอยากให้ทุกๆคนมาช่วยกันฮะคนละนิดคนละน้อยนะครับถึงแม้วันนี้ยังไม่เห็นผลแต่ผมเชื่อว่าพลังของทุกคนที่มารวมกันเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราจะสามารถจัดการขยะเมืองขอนแก่นได้อย่างดีแน่นอนครับ